สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Nuchada Sutthiprpa รหัสนักศึกษา 63121710116 เรียนอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนๆทำท่า brain gym กันนะคะ โดยมีชื่อท่าว่า ตบมือ ตบตัก ตบไหล่นะคะ step ที่ 1 ก็คือให้เพื่อนๆตบมือ step ที่ 2 คือตบตัก step ที่ 3 คือตบไหล่นะคะ เรามาร้องเพลงและทำท่าประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ ขอบคุณค่ะ